อีหยังกระแพงเบิดอยู่ในตลาด
เออ
บ่มีดอกว่าแนวบ่แพง
ไปเจ้านี่บ่
สบายดี
จอยลูกเจ้านี่ได้จอย
สิเอาสมบอสิกินอยู่บ่
กินอะไรที่นี่
กินบ่ขนมหัน
กินอะไรที่
เจ้าสิกินมั้ลูก
สายป่านนอน สบายดีหุ่นสบายดีได้เห็นกล่อง
กินเจ้าก็สองอันหาพันขันอันเดียวกับซ้ำ
เอาวันนี้แหละเอาบัก
เอากระปุ่น
อืมเอาข้าวปุ้นกับอันนั้นสายป่าน
อิหยัง สิบโมงเห็นบ่พ่อว่า
ก็เป็นสิบพันแต่ว่า
เออ
อันนี้ห้าพัน
อ่า
เออสบายดีนะ
เออสบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเออสบายอ่าปานปาน
อ่ะสบายดีลูก
สบายดีสบายดี
สบายดีงามๆ
สบายดี
ใหญ่เหลือเกิน
สบายดีนะ
สบายดีติลูก
สบายดีข้างหน้าหมู
สวัสดีค่ะวชิรุเอ
สายปาน เออสบายดี
อ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ขอบคุณนะคะ
เอ้า
เอา
คือมาดื้อจะสิเฮ้ย
อยากนอนแน่นะคะ
เดียวสามสองอันหาพัน
นอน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 
บ้านที่เอาหนึ่งแต่ว่า
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดอันนั้นเนาะ
อันหันจ้อย
แล้วให้มันมือให้มันเบิดของ
ตำข้าวปุ้นเมนูตำข้าวปุ้นกินซุ่มแซวกันพี่น้อง
กินน้ำกัน
หลายคนกับครอบครัวปีใหม่ปีใหม่บ่อยู่
ผมก็ปีใหม่ปีใหม่บ่อยู่แล้ว
<laughs> ครอบครัวปีใหม่แต่ว่าปีใหม่หาบ่อยู่
ไปใส่
ถ่ายอเมริกาหันโลก
สิไปใส่
หยัง
สิไปใช้จังหวัดปีใหม่บ่อยู่
ขาขายแพงประจานดู
ไม่ขาขายแพงไงนะ
ปีใหม่บ่อยู่ปีใหม่ไปอะนะ
บ่แพงดอก พูนไปเบิ่งของตลาดพูนคันอยาก
ประจานไม่ขาขายแพง
มาแพงจังได
รู้จักว่าแม่ค้าขายแพงขายถูก
แม่ค้ามาขายเริ่มแล้วเริ่มออกเริ่มออก
เริ่มออกล่าแล้ว
ออกล่าแล้ว <laughs> เริ่มออกล่าแล้วเด้อหอดยามเลยพี่น้องเอ้ยแม่ค้าสิมาจอดรถจะสีคู่มือแล้ววันนี้ ปีกเป๊กเป๊กมาแล้วนี่
บ่ได้เอาโควิดมาแต่ว่า
บ่มี
จับจะได้
อืม <laughs>
อีหยังสิเอามีดตัดใหญ่ๆก็บ่เนาะ
แม่ขาเก่าแม่ขาเดิมเฮาแต่ปีกาย
ปานตกได้ดาว
<laughs> คู่ปีเนาะแล้วสิมาคู่ปีเหรอ
โควิดก็บ่เห็นนะเฮิงเลย
เออ
เพิ่นย้านโควิดเด้เพิ่นอยู่อะนะ
โควิดมันเป็นน้ำโควิดเนาะพี่น้องก็บ่ค่อยเห็นเราบัดนี้โควิดชาแน่ก็เดิมมา แต่บาก็บ่ทันได้ดีขึ้นเนาะอยู่ปากเซก็ยังมีหลายอยู่ เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดเมนูตำข้าวปุ้นกินพี่น้อง นี่ตำกระสายป่านนะตำกระดูกสาวสองคน
สลัดบ่บ่
เออสลัดขอลงนะฮะ เอามาตำใส่ข้าวปุ้นเนาะ
มาอยู่
มายุบเนาะแซ่บแล้วฮะ มึงพี่น้องเอาพักก่อนเด้ออ่ะอย่าให้อย่าให้อย่าให้เอาสบายดีก่อน
อ่ะสบายดีนะลูกสบายดี
สบายดี
สบายด
อ่ะสบา
ี
ยดี
สบายดี
อืมเจ็บไหม็
เจ บ
เอาสบายดี
เจ็บบ่ลูกบ่
อ่ะอ่ะอ่ะสบายดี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 
บ่ สบายดีมื้อนี้สายป่านเป็นนั่นน่ะเนาะพี่น้อง แพมเพิร์สแบบว่าแพ้แพมเพิร์สอีกแล้วหั้นนะ เจ็บในก้น เป็นผื่นอีกแล้ว เป็นบางอย่างนี่แหละพี่น้องเป็นบางอันนี้นี่เพิ่นหยุมหลายเฮ้ยเพิ่นขี้อันน่ะเพิ่นหยุมยึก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 เฮ้ยเพิ่นได้เป็นเฮ้ยเพิ่นหยุมหลายเพิ่นบ่อยู่ซื่อๆเฮ้ย
เด็กกระเบิงนะดูนะ
โกดก็เลยเจ็บท้องก็เลยขี้ไห้บัดนี้ไห้อะจันเอาซั่น
อืมเสียใจไป
สร้างเลยนี่สร้างน้ำหน่อยบ่จะเป็นช้างบ่ลูกบ่สร้างน้ำบ่บ่แม่นบ่
น้อยน้อย
แม่นบ่ลูกบ่
น้อย
บ่
น้อยแม่ติดน้อย
โดยในติลูก
น้อย
นี่สบายดี เอฟ ซี เอฟ ซี เบิ่งสายป่าน ขอบคุณ เอฟ ซี ที่บ่กดข้ามโฆษณาให้สายป่านเด้อว่าสิลูก
ขอบใจมันเด้อขอบใจมันเด้อ
ขอบคุณขอบคุณมากๆนะคะว่าสิลูกเอาเบิ่ง
ขอบใจมันเด้อลูกเอ้ย
อ่ะลูกสายป่านสายป่านบอกว่าค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ที่ไม่กดเอา
เอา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 
ที่ไม่กดข้ามโฆษณาให้สายป่านนะคะว่าสิขอบคุณนะคะโอ้
สัก
โสพี่น้องมื้อนี้
เสาผังเสาผังหมูบะบ่ได้
เจ็บแล้วก็ไห้คันบ่เจ็บก็บ่ค่อยไห้ดอกพูนั่งก็บ่ได้อุ้มเลย
โอ้ย
เดี๋ยวเราสิไปตำหมัก
พึ่งก็นะประแมงหญ้าออกเลยก็พึ่งอ่ะอ่ะอ่ะหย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 ะ
เดี๋ยวเราสิไปตำอันนั้นเนาะ
หยะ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 
ตำข้าวปุ้นนี่พี่น้อง
อืมหยะหยะ
มาสู่บ่ปีคือสาวจ้อยเนาะเจ็บเจ็บแห้งๆและแดงเป็นผื่นอยู่เนาะถ่ายบ่ได้สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุขูสู่คนนี่เราสิตำแหละเนาะพี่น้องมักพริกแห้งเอ้าเพราะว่าบ่มีมักพริกอันนั้นบ่มีมักพริกสุกดิบใส่แป้งนัวไว้ก่อนเนาะบ่ให้มันกระโดด ตำบักพริกแล้วเนาะพี่น้อง ปรุงเลย มื้อนี้บ่มีปลาแดกแซ่บเนาะพี่น้อง มีแต่ปลาแดกเราเองนี่แหละ แบบมื้อนี้แบบว่าบ่สบายใจปานใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าสายป่านอันนี้ สายป่านสอ สายป่านเจ็บก้นหั้นแหละพี่น้อง เจ็บบ่อยบ่อยสายป่านนี่จักเป็นอิหยัง มักเจ็บ แล้วก็มี เอฟ ซี เม้นเนาะ ในคลิปก่อนเนาะ ตอนข้อยไปเฮ็ดกับข้าวนะพี่น้อง อันนั้นแม่น้องน้องครอบครัวน้องน้องไปไส คือบ่เฮ็ดกินช่วย เพิ่นอันนี้เนาะพี่น้อง เพิ่น เพิ่นเฮ็ดแนวอื่น เพิ่นแล่นนำช่างแหน่ แล้วก็เลาก็บ่หาญเฮ็ดแหน่เนาะ เลาก็ เลาก็ให้ข้อยเฮ็ดหั้นนะ ย้านว่าเฮ็ด เลาก็คาเวียกแนวอื่นหั้นแหละเนาะพี่น้อง ข้อยก็เลยเฮ็ดแทน เพราะว่าเวียกมันก็หลายอยู่เนาะ ใส่บักนาวเด้อพี่น้อง สายป่านไห้พี่น้องเอ้ย ไห้ซ้อแต่ตน ตนลูกก็ปานนั้น เป็นแนวนี้เด้อเด้ออยู่ นี่พี่น้องอาจบ่เห็นเนาะ เราสิใส่กะปิ กะปิเนาะพี่น้อง ใส่กะปิแทนเนาะ เพราะว่าปลาแดกแซ่บมันบ่มี มีแต่ปลาแดกเราเอง ใส่กะปิเอา นี่กะปิ กะปิน้ำตาล แป้งนัว มะนาว มะขาม มะขามนี่มันจั่งแซ่บพี่น้อง มะขามเปียก ตำข้าวปุ้นต้องมีมะขามเปียก ข้าวปุ้นแล้วก็บักหุ่งเนาะ มันจั่งสิแซ่บ ใส่ปลาแดก เสียงสายป่านไห้ สายป่านเจ็บแรง อืมเผ็ด ชิมเบิ่งก่อนเนาะ ส้ม น้ำปลาก็เบิด ค่ะ ขาดปลาแดกหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำตาลเพิ่มอีกพี่น้อง มันบ่หวาน นี่เอาข้าวปุ้นลงเลยเนาะ ข้าวปุ้นนี่แช่น้ำก่อนเนาะพี่น้อง ล้างน้ำหั้นนะ น้ำสะอาดเด้ แล้วเราก็มาตำ อยู่บ้านที่นิยมเฮ็ดแนวนี้ มันจั่งบ่เป็นก้อนเป็นเหนียวเหนียวหั้นนะ กับหมักถั่ว ถั่วหั่นแล้วเนาะ โรยลงเลย เข้ากันเลยพี่น้อง ไทยเอิ้นตำขนมจีน ตำขนมจีนอยู่ไทยนะมีใส่อันนั้นนำได้พี่น้อง ใส่หมากหุ่ง อยู่ลาวนี่ตำแต่ข้าวปุ้น หึ ชม ขาดปลาแดก แล้วแล้วพี่น้อง นี่ น่ากินบ่ สีงามขนาด ไป ไปสุก พูน เออว่ะ เออ เจ้าก็เออคือกันบ่ลูก
สองนะโอ้โห
วะแค่แน่เหรอบ่
อืม
แค่แน่เหรอบ่
อาถูกแล
เออ้ถูกบ่ฮะ
ว ถูกแล้ว
ถูกบ่ถูกแล้วตบมือจ้ะ
ถูก
บ่
รับบ่ได้บ่ดอก
ไปน้องน้องอดเออเนาะพี่น้อง
สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเด้อกินนะนี่
ลายเยอะคนเดียว
ยุบยุบยุบแซ่บอยู่บ่บ่ จม
แซ่บ
คนบ่ทันมาหลาย
ชุกว่าบ่แซ่บเลยเนี่ยชุกบ่มักรสเนี่ย แซ่บอยู่บ่
แบบนี้
ซุกไข่
ไข่บ่จ้า
เป็นโควิด
ติดไว้แต่ละ
ขอยยังหูเบื้องซ้ายขอยอื้อ เกี่ยวกันอยู่บ่
กินยาต้านเชื้อกูกินน่ะกูก็เศร้า
ขอยขอยเช้า เช้าแต่แต่หูขอยมันอยากอื้อเบื้องซ้าย
ซุกไปที่นั่นนะนิวจะบ่กินมาหรอ
อาจารย์เสืออาจารย์เสือ เขาว่าให้กิน
บ่ให้กินสิไปใจกูกินยังเศร้า
นิว
เขาบ่ให้กินก็ยังว่า
ฮะ อย่านอนเพชร
แต่มันบ่อยากวิดา
บ่
ถ้ามันอยากมันบ่ต้องหาเด้อ
แปะ
มือแปะแปะตบมือแปะแปะ
ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ
ตบมือแปะแปะ
ตบมือแปะแปะ สายป่านใส่ส่งบ่ไหลเนาะพี่น้อง เจ็บก้นง่ายก้นก้นแต
อะทูทูทู
ก ก้นก้นแตก
ทู แม่นอีหยังฮะ
กะปิ อ่ะน้องอุ่น
นิวนิวนิว
โอเคนะลูก ทูคือบ่เก็บผักหอมมา
ครับเป็นช่วงจาง
ขาด ขาดไปเก็บอีก
มาทั่ว เอามาซอยใส่
เอ๊ะหน่อยใส่เลย มันมีแต่หมาแก่ ก็เลยใส่แต่หมา อ่อนน้อยหนึ่ง
ไม่มีเวียกมีงานเนาะ มันจะกินเครื่อง
กินนี่ก็แล้วเขาแรงเฮ้ยอย่างเงี้ย
นี่แหละใช่บ่
มันไม่อยากกิน
บ่ได้เอานี่แหละ
จาง
ว่าพอดีทำ
ปลาแดกก็เบิดกินนะ พี่พอไปกินวันนี้
อืม อืม ตอนกะปิอันเนี้ยเออ
แล้วมาไปกินจัง
โอ้เป็นแบบ
เจ้าก็มุนนะดิแม่
แม่ไม่
บ่ใส่กะปิมันได้สิแซ่บปลาแดกกัน
บักทัวอยู่บ่แม่ เรียกตัว
ปลาแดกมันอยู่ซื่อๆ
เล็กจางเนาะ
อืมจาง
จางมันหูรสชาติซุปมันเป็นยังไง
บ่แม่นบ่ได้ล้างอันนี้บ่
กระปุ่นบ่
ล้างแล้ววะ
บ่ฮู้รสชาติบ่เอ่ยจ้อย
หูหูรสชาติพอดี
จะกินบ่
มันจะติดหรอบ่
หูได้เดี๋ยวนี้
<laughs>
ตะกี้เฮาบ่ฮู้รสชาติจนมันเศร้าละ
หูรสชาติสองมื้อ
เป็นน้ำใจเฮาเด้อสะ
น่าจะเป็นโควิดนั่นแหละแต่ว่ามันหายไปเองได้เนาะ
อืม
เพราะว่าเฮาซักวัคซีนเด้
เศร้าเองเนาะ
บ่แม่นเนาะบ่แม่นกูปีแล้วเป็นได้เนาะ หน้าหนาว อากาศมันก็เปลี่ยน
เขาอยู่เช่นได้เขาตรวจได้
เจ็บท้อง
จริงเฮาเฮาซื้อเครื่องตรวจมาตรวจก็ได้นะ อยู่ไทยนะมีเครื่องตรวจ ที่มันเป็นนะ
อยู่ลาวก็มีคือกัน
เขาขายในเฟซมาสุ
แล้วมัน
อืม เฮ็ดนะมื้อเอาไม่น่าตัว
นี่กะสิ
เออจบ ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง
กะกินสมแล้วเด้อเนาะพี่น้องกะสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อ
ขอขอบใจหลายๆเด้อ
ใจปาน ใจปานโอ๊ยใจปาน
พี่น้องใจป่านเออขอบใจเนี่ย
ใจปานบ่ได้ใส่ถุงเนาะเพราะว่าเจ็บตาย
ใจแน่ขอบใจแน่เออ
ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งสายป่านเด้อว่าสิโด
เออจังสันจ้ะ
เอ้อ เอ้อ
บ๊ายบายเนี่ยลูกบ๊ายบายเนี่ย
ซื่นแน่เลยพี่น้อง
บ๊ายบายพี่น้องเนี่ยเออบ๊ายบาย
ของเพนนี่ให้เอาซะ
บ๊ายบายขอบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะลูก บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อว่าสิ